เวียร์ ศุกลวัฒน์โพสต์ความในใจก่อนเข้าพิธีวิวาห์ในวันพรุ่งนี้ นับถอยหลังอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วค่ะ ในที่สุดก็ใกล้ถึงงานวิวาห์เข้าไปทุกทีแล้วสำหรับว่าที่เจ้าบ่าวเวียร์ ศุกลวัฒน์และว่าที่เจ้าสาววิกกี้ โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของหนุ่มเวียร์เจ้าตัวได้ออกมาเผยแพร่ภาพพรีเวดดิ้งน่ารักน่ารักพร้อมกับเผยข้อความถึงวิกกี้ว่าที่เจ้าสาวว่าจริงอย่างที่เขาพูดกัน ยิ่งใกล้วันงาน ยิ่งตื่นเต้นและมีความสุข ขอบคุณวิกกี้ที่เหนื่อยจัดการงานทุกอย่างให้ออกมาพร้อมและสมบูรณ์แบบมากๆ พรุ่งนี้แล้วนะครับ วันสำคัญในชีวิตของเราสองคน เราคุยกันว่าเราอยากให้ครอบครัวเพื่อนที่มาร่วมงาน ประทับใจและรู้สึกอบอุ่นสบายใจ เหมือนได้มาพักผ่อน เหมือนอยู่สวนหลังบ้าน แล้วพบกันพรุ่งนี้นะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ